ยว
กินหั่นน่ะ
แม่สุดเท่าไหร่
แล้วให้ปล่อยเขาดูในจอเลย
เท่าไหร่ตัว
กินเบอร์แซ่บแซ่บ อันนั้นคืออะไรจะไปเจอด้วยเหรอ ติดใจแล้วมึงน่ะ
แล้วนี่ดูกินได้
บ่ แซ่บบ่ แซ่บไหมล่ะ
แซ่บแซ่บ
นี่ ของนี่ มื้อนี้เฮามากินปลาอยู่แคมน้ำกับผู้บ่าว สบายดี <laughs> เราจะแบ่งหน้าที่ของไปของมันเนาะทุกคน อันนี้คือ ผู้บ่าวเป็นหมู่เดียวกันหมดเนาะทุกคน เอามานี่ นี่ปลาของเราซื้อมาแต่หนอง <laughs> กำลังปัด ปลา แล้วผู้นึงก็ลิ้นน้ำ <laughs> ผู้นึงก็เอาฟืน แล้วก็สิตามมาหุงเนาะทุกคน มีหลายๆอย่างที่เราต้องได้เฮ็ดแต่ว่าตอนนี้ก็คือกองฟืนก่อน อันนี้คือโซเฟอร์รถของเราไทยบ้านตายเนาะ โอ้ขี้เหยื่อทุกคน อันนี้คือบ่เป็นเฮาทิมเด้อ <laughs> บ่ฮู้ว่าเขาเจ้ามากินก่อนแล้วเนาะ เขาเจ้าน่าจะมากินก่อนหน้านี้ แต่ว่าเขาเจ้าทิมซะใส่อันนี้บ่ควรเฮ็ดบ่ควรเฮ็ดแบบ เดี๋ยวเขาก็หลังจากกินแล้วเขาก็สิเก็บเนาะ <laughs> มีเฮ็ดหยัง
ดีๆสบายดีเด้อทุกคน
<laughs> ตอนนี้คือเรากำลังสิมกป่าเนาะทุกคน แล้วก็ส่วนผสมของเรา
ธรรมศาสตร์
<laughs> ปลาอยู่ในหนองเนาะเราเอามาแต่อยู่ในหนองแล้วก็เอามาหมกอยู่แคมน้ำกินเนาะทุกคน ส่วนผสมมีอย่างใดไปบอก
หอมเทียม
หอมเทียมแล้วก็มีมะเพ็ด แล้วก็มีหยวกกล้วย แล้วก็มีมะขาม
โอ้มันก็เปื่อย
อยู่ในแฮมมี
ใส่โอ้
นี่อันนี้คือป่าเด้อทุกคนป่าธรรมชาติโอ้ยบ่แม่น
แม่นละ
<laughs> ป่าอยู่ในหนอง <laughs> เราเอามาหมกกินเนาะทุกคน บ่ได้หาเด้ออันนี้เอามาแต่หนองป่าแล้วก็เอามาหมกกินอยู่ใน แคมน้ำตั้งใจมากิน ข้าวปลาหรือว่ามา ปิกนิกอยู่นี่เนาะทุกคน มากันหลายๆคน แล้วก็จะใส่ผักอันนี้นำเนาะทุกคนผักอย่างนี้ ปู้ซื้อผักแต่ว่า
ส้ม
อาคาอื่นนั่นใด เอาเดี๋ยวปลาเลยหัวเชเปีย
จะเปียยังไงตัว
หัวเชเปีย แต่บูว่าภาษาเราอื่นเนี่ยแต่อันนี้นะ มกใส่ปลาแซ่บอีหลีหรือว่าขวดใส่ไข่ก็แซ่บเด้อตัวนี้นะ มีผักมันอยู่มันเยอะแยะ
มันมาอีกแล้ว
มื้อนี้คือ มื้อนี้สิได้ลองซิมฝีมือนางตายกันแล้วทุกคน
อร่อยแน่นอน
ไม่เหลือแน่นอน ว้าว วิธีห่อหยัง วิธีหมกปลาฉบับอาข่าเด้อทุกคน
对嘞。哎，有这么我嘛弄呢？
สะบัดต่อ ไม่รอแล้วนะอย่างนั้นล่ะ
โอ้
我那他比这早有人嘛闹头。
ใหญ่มาก
我老有这有这啥又不够的。
มากันอย่างมิว
ลุย
ลุยไปหมกเลย
我面子不叫这个嘛。
โอ้ขี้เอือบักหลายๆอันนี้คือบ่แม่นเฮาชิมเด้อทุกคน เดี๋ยวเฮาก็สิเก็บหลังจากเฮากินแล้วอู้ฮ้อน
แล้วเน่ๆอยู่นี่แต่บ่ได้แล้วสิเลยบอ
ฮ้อย เออจะมั่วเลย
ลงมาลำโต
อันนี้กูจะอยู่จนจังเลย
เดี๋ยวมาชัดๆบอได้แค่
โอ้ฮ้อน ตอนนี้จักโมงแล้วตาย4 โมงโอ้เฮามาแรงโพด คือมื้อนี้เฮาแบ่งหน้าที่ของไผของมันเนาะบางผู้ชายก็จับปิ้งปลาผู้หญิงจับหมกปลา
มีแต่เสาคู่แหละบ่มีหยัง
ปล่อยละละ <laughs> เดี๋ยวเฮาสิตำส้มให้กิน
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วรอท่ากินกันเลยทุกคน เลือกชนะตอนนี้
ทำอะไรเอ่ย
หน้าที่ของเราก็คือตำมะฮุงเด้อทุกคนตำมะฮุงบ่แม่นแต่ตำมะฮุงได้นี่ใส่กะหล่ำปีน้ำแล้วก็อันนี้คือเอิ้นแนวใดก็อันนี้มันยุ่งมันยะ <laughs> ตำรวมมิตร จะมีอันพวกเบิ่งไหมอันนี้มีหยัง
ปูอัด
ปูอัดแล้วก็อันนี้แล้วจะมีมันยุ่งมันยะตำรวมกันแล้วก็กินอันนี้เครื่องปรุงแม่นอีไตเพิ่นตามมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราสิคนๆเข้ากันแล้วก็สิตำใส่มะฮุงนี่
你啥话都？
นี่ทุกคนหลังจากที่เราตำมะฮุงแล้วแล้วก็เรามาปนกันกับนี่
我们在东端。
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สร้าง AKHA ZAMI วันนี้เนาะทุกคนเรามากินข้าวปลากินปลาอยู่แคมน้ำแล้วทุกคนบ่ฮู้ว่าสิได้ยินบ่เพราะว่าน้ำกำลังไหลอยู่ <laughs> แล้วก็ตอนนี้คือเราสิ้นลิ้นน้ำก่อนเนาะทุกคนมาขึ้นมากับตุลีน้อยแล้วก็มากับหมู่หลายคนมีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยไปตุลีไปถ่ายรูป คือมื้อนี้เนาะทุกคนเฮามาลิ้นน้ำหรือว่ามากินข้าวปลานี่แหละ ตอนนี้คือเฮาปิ้งปลาแล้วก็มกปลาแล้วก็ตำหุงอีหยังแล้วแล้วโอ้ยท่านแล้วก็
ยังบ่ทันได้กินเด้อ
ตอนนี้คือเฮามาอาบน้ำก่อนเนาะทุกคน อันนี้จะเป็นน้ำเขาเอิ้นว่าน้ำมะ แล้วก็มากับหมู แล้วก็มากับ <laughs> ตุลีทอย สิอาบน้ำกันเนาะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ก็คือฤดูร้อนแม่นบ่ก็เลยว่าต้องการแบบว่ามานั่งชิลๆอยู่น้ำนี่นะก็เลยว่า หมูส่วนเด้ก็เลยว่าอยากมาก็พากันไปเนาะพากันมา เรื่องกันเนี่ย ล่ะ หอนแฮงทุกคน เขาจะไถฮูบลินๆแล้วก็ อาบน้ำใสๆนี่เนาะทุกคน
该五个。
แพ้ตัวมาบ่คอ นะ
哎呀那。
ตอนนี้คือเขาชี้เซลฟี่ก่อนเนาะทุกคน นี่มากันหลายๆคน อันนี้จะเป็นหมูเดียวกันหมดเลยทุกคน มีหมูผู้ชายแล้วก็หมูผู้หญิงนำ ว้าย มาซะอ้วนล่ะ <laughs> มีปลานำทุกคน เมื่อกี้คือจับได้อยู่นี่แหละ โอ้ น้ำใสมาก ฮะเยอะมากเยอะนะเหรอ ฮะอยู่มาเยอะๆวันนี้
啊，那你我个还，
อ้าว เอาได้วะ
发烧，还地过来。
โอ้ดิลินน้ำเลิกเขาได้เลิกประมาณนี้แหละ ไปอีกดู
哎，发烧啥么子？
มีแต่ขี้ตม <laughs> โอ้เดี๋ยวเขาซีลอยหนำกันเนาะทุกคน ตอนนี้คือพากันเซลฟี่
我你妈这个俺
ตอนนี้คือเขามาถ่ายรูปกันเนาะทุกคน ลีลาแต่ละคนบ่ธรรมดา เป็นดาราได้เลยนี่นะ
เกเสือไอ้ซ้ายเกเสือ
เกลียดเสื้อโซ่เลยอ่ะ โซ่สีแพ็คแม่ตาย
นั่งเนี่ย
ตัวเลอูในตัวเหรอ มาตัวละ
อายุว่ามาโฟกัสไง
เอา
หนึ่ง หนึ่งสอง
โอ้ย
ลงไป ว้าว
กินต้ม ต้มเยอะแยะ บนหลังนานแล้วต้มไหล มือหนาวเลยทุกคน
ใส่ขี้ตม
我那个要搞进去，要多点。我那你看那就你拿出来。然后，来，我也做啊。
เอาไหมหนึ่ง
อู้น้ำเย็นสดชื่น มาเด้อพากันมาเล่นน้ำน้ำกัน <laughs> หลายๆคนมวนแหงมือนี้ บรรยากาศก็โอ้โหสุดยอดเลยทุกคน วิวภูเขาแล้วก็น้ำ อะไรของมือ
โอ้ยเศร้าเด้อเศร้าเด้อ
ใส่หู
ไป
นี่นะคะ <laughs> ได้แล้วตุลีเป็นดาราได้แล้ว
อนาคตต้องเป็นดาราแน่นอนเพราะว่าผู้งามแดน่าจะสูงอยู่ได้ทุกคนเบิ่งทรงตอนนี้ก็6 ปีบ่ฮอด6 ปีเจ้อ เดือน 7จึงฮอด6 ปีนะ น่าจะสูง เป็นดาราในอนาคต
ใจเอ๋ตุลีบ่อาบน้ำบ่ <laughs> เซ็กซี่เซ็กซี่โชโนไอทัช
别讲了都，
<laughs>
哥哥哥，咱们。
สวิตสวิต โอ้โหอิจฉาเว้ย <laughs> อิจฉาหมู <laughs> อิจฉาคนมีคู่
这อยู่ก็มีครู หนึ่งสอง
ตอนนี้คือหลังจากที่เราอาบน้ำไทยโฮมเรียบร้อยแล้วเขาก็สิไปกิน ก็เสร็จเนาะ ที่ไปกินปลากันเนาะทุกคน เอาละ sorry โอ้ย
มันเขาสอนมาช่วง
โอ้โห หนาวเลย อาบน้ำจนหนาวเลย
อันนี้บ่ได้อาบซ้ำ
<laughs> สีคำว่าได้ลงน้ำ <laughs>
นี
ตอน่นี้คือ
มกปลาสุกแล้วเด้อ
มกปลา <laughs> มกปลาของเราสุกแล้วทุกคนมาเบิ่งกันว่าหน้าตามันเป็นสิเป็นแนวใด อู้ใหม่เมื่อละกาตาย
ยังค่อยๆค่อยๆ
<laughs> ค่อยๆค่อยๆเอาแท่งๆ
แทแทม
แทงแต่ใด
แท
ตู้มาเลย
ม สัตว์เรา
ตู้มาเลย
ตั้งแต่ใดมา
ว้าว
กูจะน่าเดียว
ว้าว ว้าวมันเป็นกินแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ยังบ่นะเธอ
โอ้มาคอยกูแม่แค่หมอเราละ
<laughs> ให้เจ้าเลยจ้ะ
มาคอยกูกันไม่ข้าหมอเนี่ยมาเหี่ยว
อู้
ว้า
เป็นตาแซ่บ
ว
อ่ะป้าป้าป้า
ร้อยร้อยร้อยปะ
ว้าวทุกคน
โอ้แน่นอน
อาเชื่อมาอาเชื่อมาเกลือ
ตะให้ตายซิมก่อน เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้มกนะ
我没。
ลองซิมกินปลาดู กินผักน้ำ
เดี๋ยว
咋做哎妈妈妈妈做哎。
他咋这样嘛？天啊，你是
<laughs> อืม จะเลย
ส้ม
ส้ม
จางเกลือ
จางเกลือ ใส่เกลืออีกนิดนึง
ก็ได้อยู่
俺娘嘛，原来做好的做哎鸟嘛。
เลือกของกูเว้ย
แพตุลีเจ้า
哦，哎呦呵，妈妈就白了。
เปรี้ยว
คือเนี่ย ละมาดีดูเนี่ย <laughs>
我这你讲呀？
อร่อยอร่อย
อร่อยเลยทุกคน หมกปลาของ นางไตเพิ่น
ว้าว ก็คือตัวเว้าว
นี่ว้าว
大家就马来。
นี่เมนูของเราก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน อันนี้จะเป็นแกงปลา แล้วก็อันนี้จะเป็น ไม่อย่างปิ้งปลา <laughs> แล้วก็อันนี้คือตำมะฮง แล้วก็ตำมะยุมะเนี่ย อันนี้ไม่อย่างอาจจะคนละ
看这
อาคาโน
那么多，我们多山。
<laughs> ลงมาแล้วโตบ่ว่าภาษาเราเอิ้นแนวใดแต่ว่านี่กินได้เลยลองกินเบิ่งดู
นี่โอตุลีมาเป็นโอตุเลียว
อันนี้คือเจเด้อทุกคน
แซ่บอยู่
แซ่บบ่
แซ่บ
กินได้เลยเฮ้ยอะไรจะจริงอ่ะ
มาเท่าไหร่เลยปลาหมง
เลือดดูหน่อยสินะ
จู่ๆแล้วนั่น
จู่ๆดูเหรอ
นวล
นี่ทุกคนเขาจะกินทางในมัน นี่ตรงนี้ เมื่อกี้นี่เพิ่นหาได้เนี่ยหาอยู่บอนนี่แหละอยู่บอนน้ำนี่
เอามาเอาแม่แย่
ประมาณนี้เนาะทุกคนมกกินแซ่บ
ตัวปลา
两个两面来面。
แซ่บได้
บ้าดูลูกอ่ะที่
สิประมาณนี้เนาะทุกคน เข้ามากันหลายคนอยู่เลย
เนี่ยยาตัวเนี่ย
<laughs> จะคนว่า2 4 6 8 9คนทุกคน ผู้ชาย5คนผู้หญิง4คน ประมาณนี้ตอนนี้คือเขาพากันกินปลากินมะยุมะก่อน <laughs> อันนี้เซฟเลยทุกอันนี้เซฟเลยเมื่อกี้กินหั่นน่ะ
แม่สุดเท่าไหร่
อยู่ในจานเลยค่ะอยู่จาน
เฮ้ยแล้วให้ปล่อยเขาดูในจานเลย
เท่าไหร่ตัว
บ่กล้ากิน
กินเบอร์แซ่บแซ่บ
บ่กล้า
อันนั้นคืออะไรจะมีจะคือเดือนเหรอ เออติดใจแล้วมึงน่ะ
แล้วนี่ดูกินได้
บ่ แซ่บบ่ แซ่บไหมล่ะ
แซ่บแซ่บ
นี่
หอมหอม
หอมเนาะเอออันนี้แซ่บ
อร่อยอร่อย
นี่ <laughs> สีขาวเห็นยังแตงข้าวฟืน
แตงข้าวฟืน
ต้องมีข้าวฟืนนำเด้ <laughs> กำลังแตงข้าวฟืนแล้วก็ข้าวพากันกินอู้ ไอ้ตายลองซิม กินกับข้าววะ ห่อข้าวมานำนี่ โอ้กลัวยักษ์
我咱们进来呢，你去哪边呢？我也我我怎么不吃了噻？
ขนมจะไปได้แล้วหรอมาเลย
เออ这个路大的咱们在太行呢。是了，那边绿好是来个就样啊。
我别人家嘛，我打个啥哈？
啊，那个我呢？
那别
วิธีกินน้ำเอาใส่จอก <laughs> อันนี้คือแกงปลาแล้วทุกคนแต่ว่าใส่จอกแล้วกิน เอามาตาสุด
มามามา ตำจอก
อันนี้อุ้ยจนนะ
แกว่าจำเป็นตอนนั้นนะ
哎，对，你ใส่
แม่สิไงมันก็กว่าจะดูแลเจ้าสาจ้าตัวหัวตัวมาจำหัว
嘿妈，
ให้มาด้วยเสียวเสียวตัวไอ้
哎，别弄，得都
ที่ไหนอ่ะ
ที่ไหน
แกนู เขาเนี่ยก็จะไม่กด
ขนมเปียว
啊，恁比咋个咯？
นี่อันนี้คือแมงยังกูบูฮูแต่ว่าเขาสิลองกินเบิ่งภาษาค่ะเอิ้นว่าอาจจะเลย
เรามาเราโต
ลองมาเราโตเด้อ <laughs> แต่บ่ว่าภาษาลาวหรือว่าภาษาไทยเอิ้นแนวใดแต่ว่ากินได้เมื่อกี้นี่หมูเพิ่นเอาเนาะ นี่เขาต้องเอาอยู่ในนี่แกะเห็นแล้วก็มันจะมีแมงอันนี้บ่กินแต่ว่านี่กิน
เอ้าก็ดาวเนี่ย
รสชาติแซ่บมันคล้ายๆเพื่อน
เอาไปเป็นป่น
ตักแตน คืออันนี้
เป็นแน่น่ะ
ไอ้แม่ละคุยมีตัวตามเดียว
ก็เปิด ตัวดวงเอ้ยบ่แม่น
มี
ตัวแม่อยู่ในอันไม้ไผ่นะ
เอ
แซ่บ แซ่บอีหลี
โอ้
อะไร
มึงไหมอ้าเอาออกบ่ได้เลย
ตามนั่นเนี่ย
ตุลีกินขนม
ทุเรียนสันจาระ
ตุลี
ง่าย
นี่เมนูโปรดของเรา ปูว่ากินได้นี่แต่ว่านี่ <laughs> อันนี้เจ๊เพิ่นฮู้
เมนูโปรดเมนูพิเศษพิเศษ
ก็เลยว่าลองกินเบิ่งแต่ว่ามันจะ รสชาติแซ่บเนาะทุกคน คล้ายๆคือตัวแม่อยู่ในไม้ไผ่นะ มันจะมียำของมัน
หลังอ่ะเย็นนะจ๊ะหลังอ่ะจะมืออันนี้จะมือหลังอ่ะจะมือนี่หว่า
บรรยากาศดีดีมื้อนี้นะ พอดีไปเล่นน้ำมาแล้วก็ <laughs> ตะเวนก็ตกพอดีเลย
ตายมาโดนเนอะ ตายมาโดน
มีอ่ะ
เดี๋ยวเฮาสิลองซิมเมนูแต่ละอันเบิ่งว่าสิเป็นแนวใดเนาะทุกคนฝีมือใส่ได้บ่สินะ อันนี้จะเป็นแกงปลาฝีมือไผ ฮะ
เขาไล่
สามคนนี่
ฝีมือของผู้ชาย
บ่สโล
สโล
โล เดี๋ยวกู หมอตะลุยเนี่ยยกปะ
มึงเอาสิมัวถึงมันได้ยังไง
อร่อยส่วนผสมของมันก็จะมี มะกอกแล้วก็มะขามน้ำส้มเนาะ แซ่บ แล้วก็อันนี้ตำส้ม ฝีมือของ
สาวคู่
อันนี้ <laughs> จะเป็นฝีมือของก้อยกับตาย
อืม
<laughs> ไม่ล่ะ
ชื่อคำเด้อ
สองคนชี้คำเนี่ย <laughs> ผู้ยิ่งตำส้ม
มาเป็นได้ ตาได้เยอะ
สุดยอด
ฮะ
เมนูใหม่มาแล้ว
นี่จะเป็นเมนูไหม อันนี้
ถ้าเปิดส้ม
ดองหัวไส้เท้า ภาษาเราอื่นเนี่ยเหรอก็ภาษาเราเมน
อีสังก็
ผักเผือก
อืม
ดองผักเผือกเนอะทุกคน
ไม่เชื่อกัน
อันนี้
ถ้าเปิดส้ม
ผักเผือกส้ม จอ อร่อย
เฮ็ดให้ตุลีกิมใดกะ
ยกเลยยกเลย
อันนี้จะเป็นข้าวแรงฟืน
แล้วจะมุญเอา
สิ่งที่ขาดบ่ได้
จะมุญตัวนะมนะก็ว่า
คนเมืองสิงต้องมีข้าวฟืนกับข้าวซอย
我没西比面不？
那有猪八戒就嗯，这你说，
โอ้ย
ต
我没路，
อันนี้จาง
ามเธอแต่แม่น่าเจียล่ะ
他妈是光没了，
อันนี้จาง
นี่ส
我们
เกลือนี่
กูได้จีล่ะตามเธอ
啊，我没。
มันจะมาคุยนะจี
ยกแม่เว้ยเบี้ย你还呢，不就这样啊？
เออ
<laughs> งับเธอตัวนั้น
เย็นเบียร์ให้สาวคู่แน่
ถ้าคุณน้อยใจจริงๆหรอ
<laughs> ไม่เย็นก็ได้กินอันน่ะ
กินไรแท้เบ้า
嗯，
<laughs>
แต่ตัว
没多久了。
อุลีอุลี
จิ้มน้ำเคี้ยวชิวๆเลยทุกคน
ตุลี
เอาตุลีตามจอก
เอาเลย
เบียร์เสียงสิ
อายุเดี๋ยว ก็ต้องกินไรตุลีนะ
อ่าเจ้ารอเจ้า
ตุลีนะกินไรบ่ได้นี่นะ
จอดนอนเหรอจอดนอนเหรอ
เอาตัว
到就。
มีตัวถอดเสื้อเย็นไหนเลยคือบ่เย็นเบียร์ให้เสาคู่โอ
然后
เจ็บคอ
เบียร์เย็นๆเด้อทุกคน
<laughs> น้ำเคี้ยวเย็นๆเด้อทุกคน
啊嘞，侬要好，侬要不摸来买买你完了，你信吗？买个，啊走是吧？
ชิวเกิน
你是咋弄？
<laughs> ชิวเกินมื้อนี้โอ้โห
这是我还有咋点的啦？都你，
บรรยากาศ
是咯，别讲啊，老实说开，
บวกแม่น้ำใส่น้ำ <laughs> กับ
莫个讲嘞，
是我咋点都那些啊？得地方我们不咋
โอ้โหตาเวนกำลังสิตกดินนะทุกคน
别忙乱的。
สุดยอดเลยมื้อนี้
他咋的？我就开。
โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือเรากิน ข้าวกินน้ำกินปลาอย่างสำเร็จเมื่อแล้วแล้วก็พากันกลับแล้วทุกคนตอนนี้ก็มองไปแล้วทุกคนค่ำแล้วเริ่มค่ำแล้ว
哦，这可能嘛，我都没有嘛的。
พากันกลับบ้าน อันนี้คือไข่ทหารเด้อทุกคน มากินไก่ได้ <laughs> ไก่เมืองรองแล้วนี่นะ นี่เมียนเครื่องเมียนของกลับบ้าน อันนี้จะเป็นไข่ทหาร
你个啊这啊这个
ทหารเขาจะมาอยู่
买不买没破龙啊？
อ่ะ เงาเจี๊ยบเนี่ยจุดทาง เขาจะเลี้ยงไก่ไล่ไร
怎么你莫拿猪头？
ฮะ
怎么你莫拿？
อันนี้ค่ะ นี่
啊，多别把多讲啊，对。
<laughs> ตอนนี้เราก็เข้ามารถแล้วทุกคนมื้อนี้คือขี่รถใหญ่ของหมูมาของอ้ายเนาะ <laughs> นี่ของอ้าย
ไอ้คุยอ่ะ
แต่ว่าเรานั่งนอกเนาะทุกคนเพราะว่าเราสิชมบรรยากาศชิวๆนี่ เบิ่งอันนี้คือค่ายทหาร <laughs> ใกล้ๆเมืองรองนี่ โอ้ <laughs> อันนี้ <laughs> บ๊ายบาย
都录啊！
<laughs>
啊，那我妈啊！
โอ้โห บรรยากาศฟิลมากทุกคน
这是啥子呢？滚滚滚！
对对对对，
我把自己来弄。
都离过来了，侬怎么样？你弄谁弄个嘛？那这咋这咋啥？
ทันนุเส <laughs> ยูนุเสนงติลู
嘟噜，嘟噜喏，啊，啥个鸡巴我么？个多干那个是样子个，来别来喏。
ตุลี
น่ารักแต่
ว้าว Amazing <laughs> โอ้ต้นไม้บางแวงงามสุดทุกคน